ผลาญ บทที่ 5 ตามหลักแล้วสรรพสิ่งมักจะมีขั้วตรงข้ามที่สามารถสยบกันและกันได้ มีหยินก็มีหยาง มีทุกข์ย่อมมีสุข มีโรงทองประณีตงดงาม ก็ต้องมีที่อาศัยอันเรียบง่าย ไปจนถึงโกโรโกโสแฝงตัวอยู่ ดังเช่นถนนฝั่งบูรพาที่รุ่งเรืองครึกครื้น กับถนนฝั่งประจิมที่เงียบเหงาทรุดโทรม ผู้คนแถบถนนฝั่งประจิมจะใส่ชุดบางๆ ตัดเย็บด้วยเนื้อผ้าธรรมดา ท่าทางเร่งรีบ สีหน้าของแต่ละคนล้วนเย็นชาไร้ชีวิตชีวา ปัญหาปากท้องนับเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตประจำวัน เทศกาลปีใหม่มิใช่สิ่งสำคัญ มีเพียงบ้านเรือนไม่กี่หลัง ที่ประตูบ้านจะแปะกวีคู่ใหม่ สีสันแดงสด มีโคมแดงห้อยอยู่บ้างประปราย มองดูแล้ว ช่างไร้ความรู้สึกแห่งการเฉลิมฉลองอย่างสิ้นเชิง เด็กน้อยสองสามคนนั่งอยู่หน้าร้านขายแป้งแต่งหน้ากำลังโยนลูกกระดุมที่เพิ่งเก็บมาได้เล่น บางคนเงยหน้ามอมแมมขึ้นมองดูเจียงหร่วนและสองสาวใช้อย่างสนใจใคร่รู้ แล้วก็หันกลับไปเล่นกันต่ออย่างสนุกสนาน เบื้องหน้ามีร้านขายดอกเหมยเล็กๆอยู่แผงหนึ่ง ในร้านจัดวางแจกันดินเผาไร้ฝาปิด สภาพเก่าทรุดโทรมอยู่จำนวนหนึ่ง ในนั้นปักดอกเหมยสองสามดอกที่กำลังจะเหี่ยวเฉา เมื่อมองเห็นว่ากลุ่มของเจียงหร่วนกำลังเดินเข้ามาหา คนขายก็ตาเป็นประกาย รีบร้องเรียกแขก ดอกเหมยแดงสวยๆ คุณหนูจะซื้อสักกำหรือไม่ เอาไปวางประดับไว้ในห้องก็งามตา ทั้งยังมีกลิ่นหอมอีกด้วย ดอกเหมยแดงนี้ขายเท่าไหร่ เหลียนเชี่ยวถาม คนขายรีบกางนิ้วมือออกหมด ไม่แพงหรอก 5 อีแปะเท่านั้น แพงเกินไปแล้ว เหลียนเชี่ยวอุทานอย่างไม่เชื่อหู ไม่เอาดีกว่า พ่อค้าเห็นท่าทางเช่นนั้น แล้วก็รีบร้อนกล่าวต่อ 3 อีแปะ ขาดตัว ลดไม่ได้อีกแล้วนะ ในบ้านข้ายังมีเด็กเล็กต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่ เหลียนเชี่ยวกำลังคิดจะต่อราคาอีก ทว่าเจียงหร่วนก็เอ่ยขัดขึ้นเสียก่อน ที่เหลือทั้งหมดนี้ข้าซื้อ ไปจื่อตะลึงงัน กล่าวออกไปอย่างไม่เห็นด้วย คุณหนู ตอนนี้เงินของพวกเรากำลังขาด เจียงหร่วนโบกมือห้ามปรามให้อีกฝ่ายหยุดพูด ทำตามที่ข้าบอก ดอกไม้พวกนี้ซื้อไว้แล้วมีประโยชน์ ไปจื่อจึงไม่กล่าวสิ่งใดอีก เพียงหยิบถุงใส่เงินออกมาจากอกเสื้อ แล้วเทเหรียญออกมาเกินครึ่งถุง ส่งให้เถ้าแก่ร้าน พ่อค้าเองก็คิดไม่ถึงว่าจะทำการค้าได้รวดเร็วเช่นนี้ บนถนนฝั่งประจิม ผู้ที่สัญจรไปมาล้วนแต่เป็นคนยากจน เพียงแค่อาหารเลี้ยงปากท้อง ก็ยังหากินกันลำบาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องการใช้เงินซื้อ พวกดอกไม้ใบหญ้า ดอกเหมยแดงของเจียงหรวน ถูกส่งไปสู่มือของเหลียนเชี่ยว ก่อนที่พ่อค้าจะกล่าวอวยพร ปีใหม่แล้ว ขอให้คุณหนูโชคดีมีชัย แจกันดินเผานี้ ข้ายกให้คุณหนูเป็นของแถม พูดจบก็เก็บแผงแล้วจากไป ในมือเหลียนเชี่ยว อุ้มแจกันที่อัดแน่นไปด้วยดอกเหมย ในที่สุดก็เอ่ยถามอย่างทนไม่ไหว คุณหนูจะเอาดอกไม้พวกนี้ไปทำสิ่งใดหรือเจ้าคะ แม้ว่ามันจะสวยดีอยู่ แต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อมามากมายถึงเพียงนี้ อีกอย่างผ่านไปไม่กี่วัน ดอกไม้ก็ร่วงโรยหมดแล้ว ไม่สู้เอาเงินไปซื้อขนมเบื้องกิน ยังจะดีเสียกว่า ดอกไม้นี้ไม่ใช่ซื้อไว้ดูเล่น เจียงหรวนกล่าว พางสาวเท้าเดินไปข้างหน้า เอาไว้มอบให้คนต่างหาก ให้คน เหลียนเชี่ยวมองนางอย่างอยากรู้อยากเห็น มอบให้ผู้ใดหรือเจ้าคะ เจียงหรวนไม่ตอบ พวกนางเดินไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็เข้าไปถึงใจกลางตลาดของถนนฝั่งประจิม ตัวตลาดเป็นบริเวณที่คึกคักที่สุดบนถนนฝั่งประจิม หากเปรียบเทียบแล้ว ก็ถือว่าเป็นสถานที่อันวุ่นวาย มีทั้งดีและร้ายปะปนกัน มีคนทุกประเภท ทั้งสามเพิ่งเดินมาถึงทางเข้าตลาด ก็มองเห็นเบื้องหน้า มีคนรุมล้อมอยู่หลายชั้น จนเป็นวงใหญ่ กำลังมุงดูบางอย่างอยู่ กลางวงนั้นมีเสียงดังลอดออกมา เหลียนเชี่ยวเห็นเจียงหรวนหยุดฝีเท้า ทันใดนั้น สาวใช้ทั้งสองก็ได้ยินเสียงพูดคุย ดังลอดออกมา ทั้งสามจึงค่อยแทรกเข้าไปในกลุ่มคน เพื่อดูว่าเกิดเหตุอันใด เมื่อเข้าไปยังใจกลางฝูงชน พวกนางจึงมองเห็นเหตุการณ์ด้านในได้อย่างชัดเจน พบว่ามีคนคู่หนึ่งกำลังเผชิญหน้ากัน คนหนึ่งเป็นชายแก่เคราขาว ที่ตอนนี้มีสีหน้าแดงก่ำ สะท้อนให้เห็นว่าโกรธเคืองเป็นที่สุด ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นหญิงวัยประมาณ8 ขวบ กำลังก้มหน้าร้องไห้น้ำตาไหลริน เหลียนเชี่ยวสะกิดคนด้านข้าง แล้วก็ไถ่ถามเรื่องราวเบาๆ จากนั้นจึงหันมารายงานเจียงรวน ที่แท้ชายชราผู้นี้กล่าวหาว่าเด็กน้อยขโมยเงินของเขาไป แม่หนูน้อยบอกว่าไม่ได้ขโมย สุดท้ายก็ร้องไห้ออกมาเจ้าค่ะ เด็กน้อยคนนั้นถูกคนล้อมวงไว้ตรงกลาง สีหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว ในมือกำพวงเงินเอาไว้แน่น ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนกระต่ายตัวเล็กๆ ที่หมดหนทางสู้ เจียงหลวนหันไปมองชายชราที่กำลังโมโหโทโสบ้าง เขาใส่ชุดผ้าเนื้อนุ่มสีน้ำตาลตัวยาว เคราขาวสั่นระริก ก่อนจะส่งเสียงตะคอกเด็กน้อยดังลั่น
นางหนูนี่ ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อายุเท่านี้ริหัดเป็นขโมยขโจร บิดามารดาไม่สั่งสอน
มีบางคนทนมองต่อไปไม่ไหว จึงเอ่ยปากขึ้นมาบ้าง
คนแก่พูดจาช่างไม่น่าฟัง อายุก็มากแล้ว เหตุใดถึงกล่าวถ้อยคำบีบคั้นเด็กหญิงตัวนิดเดียว เจ้าประคองสังหารอยู่ มาจนแก่ปูนนี้ได้ ยังจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กอีก ไม่ขายหน้าบ้างหรือ เจ้า
ตาเฒ่าผู้นั้นโกรธจนพูดไม่ออก
อีกอย่าง เจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าเด็กคนนี้ขโมยเงินเจ้า
คนผู้นั้นกล่าวต่อไปอย่างไม่ยอมจำนน
เด็กนี่ อายุไม่น่าจะเกิน8 ขวบ ตัวรึก็เล็กนิดเดียว จะขโมยเงินจากเจ้าง่ายๆได้อย่างไร เอ หรือว่าเจ้ามันเลินเล่อเอง แล้วคิดป้ายความผิดให้ผู้อื่น หรือว่าแม่หนูน้อย เป็นพวกมากวิชาอาคม ทุย ไม่แน่ว่าเจ้าเองต่างหากที่คิดจะหลอกเอาเงินจากเด็กผู้หญิงคนนี้
เมื่อถ้อยคำนี้ดังออกไป บรรดาผู้คนที่ห้อมล้อมอยู่ ต่างก็กล่าวรับคำเบาๆ ใช่แล้ว เด็กตัวนิดเดียวแค่นี้ จะเก่งกล้าสามารถถึงขนาดขโมยของได้อย่างไร
จะพูดจาหลอกลวงก็ไม่รู้จักคิดให้ดีเสียก่อน มันคิดจะหลอกเอาเงินของเด็กหญิงคนนี้แน่ๆ
คนที่รายล้อมอยู่ล้วนพากันวิพากษ์วิจารณ์เสียงขม ต่างร่วมกันประณามชายชรา เหมือนกับว่าเขาเป็นคนบาปหนาสาหัสก็ไม่ปาน ตาเฒ่าโกรธเสียจนเคราสั่น ใบหน้าแดงก่ำ ดั่งจะหยดออกมาเป็นโลหิต ทว่ากลับพูดไม่ออกแม้เพียงประโยคเดียว ได้แต่หายใจติดขัด ริมฝีปากสั่นเทา เฮ้อ น่าสงสารจริง เหลียนเชี่ยวถอนหายใจ เจียงหร่วนมองคนพูดแวบหนึ่ง เจ้าเองก็คิดว่าเขาเป็นคนหลอกเอาเงินจากเด็กนั่นหรือ ไม่ใช่หรอกเจ้าค่ะ เหลียนเชี่ยวกล่าว ตบตาคนอื่นได้ แต่หลอกบ่าวไม่ได้ ก่อนหน้านี้ ตอนบ่าวอยู่บ้านนอก พวกเด็กน้อย เด็กผีพวกนี้ บ่าวเจอมานักต่อนัก ชัดเจนอยู่ว่าหลอกลวงผู้อื่น จริงหรือไม่ไปจือ ไปจือพยักหน้าเล็กน้อย อาวุธของคนพวกนี้ก็คือน้ำตาและใบหน้าที่เยาว์วัย เหลียนเชี่ยวกล่าวต่อไป วันนี้ถือว่าผู้อาวุโสโชคร้าย น่าสงสารจริงๆ เจียงหรวนดวงตาทอประกายอย่างประหลาด เป็นไปดั่งที่เหลียนเชี่ยวกล่าว วิชาหลอกลวงช่างไม่สูงส่งเอาเสียเลย ในวงล้อมนั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีใครมองกลลวงของพวกเขาออก เพียงแต่ถนนฝั่งประจิมเป็นสถานที่ของคนยากไร้ เป็นสถานที่ซึ่งแยกออกจากกฎหมายโดยตัวของมันเอง ดังนั้นย่อมไม่ใส่ใจคนนอกที่เดินผ่านเข้ามา ชายอาวุโสผู้นี้ถือเป็นคนแปลกหน้าสำหรับที่นี่ วันนี้เด็กหญิงตัวน้อยคิดจะหลอกเอาเงินเขามาให้ได้ ส่วนชายชราก็จะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้โกง ขู่เข็นเอาเงินจากเด็กอย่างไม่เป็นธรรมที่สุด เหมือนเช่นตัวนางเอง ผู้ตกเป็นเหยื่อให้กับความอยุติธรรมมาทั้งชีวิต บัดนี้นางจะช่วยผู้อาวุโสตรงหน้าได้อย่างไร เจียงหลวนพันหยุดชะงัก ขณะที่ภาพหนึ่งแวบขึ้นมาในหัว
ไม่นะ ข้าไม่ได้ทำ ข้าไม่ได้วางยาพิษฮ่องเต้ นางสารเลว นางงูพิษ ไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใคร หลักฐานทั้งหมดล้วนชี้มายังเจ้าทั้งนั้น ทหาร จับมัน
เจียงหลวนสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ พยายามควบคุมสองมือที่สั่นระริกของตน หญิงสาวทำท่าจะผลักไปจื่อที่ยืนกำบังนางจากฝูงชนเบื้องหน้าออก ไปจื่อตกตะลึง เห็นท่าทางของเจียงหลวนเช่นนั้น ก็รีบห้ามปราม คุณหนูทำเช่นนั้นไม่ได้นะเจ้าคะ สิ่งที่สำคัญตอนนี้ไม่ใช่ความจริง แต่เป็นท่าทางของคนที่ล้อมอยู่ตรงนั้นมากกว่า ต่อให้คุณหนูตระกูลใหญ่ของพวกนางออกหน้าชี้แจง อย่างไรเสียก็จะต้องถูกมองว่าไม่รู้จักผิด สมคบคิดกับคนนอกเข้ามาทำลายคนใน ส่วนชายชราผู้นี้ก็ช่างเถิด อย่างมากที่สุดก็แค่เสียหน้าไปชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น เจียงหลวนสายหน้าไปมา ไปจื่อ ถอยไป สาวใช้ตกใจยิ่งนัก ส่วนเจียงหลวนก้าวออกไปปรากฏกายโดดเด่นอยู่ท่ามกลางผู้คน เด็กสาวค่อยๆเอ่ยปากขึ้น ผู้อาวุโส ท่านไม่จำเป็นต้องโกรธเกรี้ยว ในใต้หล้านี้ยังมีถูกผิดขาวดำ แม้ว่าตอนนี้ความจริงจะไม่ชัดเจน แต่เมื่อน้ำลดตอก็จะผุด เพลิงโทสะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของท่านได้ เช่นนี้ถือว่าไม่คุ้มกระมัง สถานการณ์กำลังเข้าข้างเด็ก แต่กลับมีคนออกมาพูดจาแทนชายชราท่านนี้ สายตาทุกคู่จึงเบนมารวมกันอยู่ที่คุณหนูผู้กล้าหาญแทน ไปจือกับเหลียนเชี่ยวรีบพุ่งตัวออกไปยืนขวางหน้า เตรียมพร้อมปกป้องเจียงหรวน ด้วยกลัวว่าจะมีคนวิ่งเข้ามาทำร้าย สายตาของผู้คนต่างมองมายังผู้พูดด้วยความอยากรู้ เจียงหรวนเองก็ไม่ได้หลบเลี่ยงสายตา ยังคงยืนอยู่ตำแหน่งเดิม รอให้ทุกคนประเมินมองได้ตามใจชอบ ชายชราที่กำลังโกรธเกรี้ยวจนสีหน้าแดงก่ำพลันระงับโทสะลง เมื่อได้ฟังคำพูดประโยคนี้ เขารับรู้เพียงว่าน้ำเสียงที่เอ่ยแม้จะแผ่วเบา แต่ก็อ่อนโยนแฝงไปด้วยอารมณ์ที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลาย ชักนำจิตใจผู้คนที่ขุ่นมัวด้วยความโกรธแค้น ให้ถูกชำระล้างจนผุดผ่อง ผู้อาวุโสจึงค่อยสงบสติลงในที่สุด ท่ามกลางความรู้สึกอันแปลกประหลาดนั้น ชายชราก็มองไปยังหญิงสาว เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เขาเห็นเพียงสตรีนางหนึ่ง ซึ่งมีอายุราว 14-15 ปี ยืนอยู่ในวงล้อมของฝูงชน ยังเด็กนัก ทว่าคำพูดราวกับเป็นผู้ใหญ่ ไม่เหมือนกับคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ร่างเล็กบางผ่ายผอม คงเป็นเพราะมีชีวิตที่ยากลำบาก ทำให้ผิวพรรณและริมฝีปากของนางขาวซีด แต่เครื่องหน้าทั้งหมดบนใบหน้าล้วนงดงาม จมูกโด่ง รับกับรูปปากทรงกระจับ สิ่งที่เด่นที่สุด เห็นจะเป็นในตาใต้คิ้วเรียวงามคู่นั้น ช่างเป็นดวงตาที่ชุ่มฉ่ำ ดั่งสายธารา ทอประกายลึกล้ำวาววาม มองแล้วให้ตราตรึงใจนัก ดวงตาใสพิสุทธิ์คู่นั้น รับกับหางคิ้วที่กำลังขยับยก ให้ความรู้สึกถึงเสน่ห์ยวนใจที่ทำให้จิตใจหวั่นไหว หากว่านางได้รับการอบรม เช่นคุณหนูตระกูลใหญ่ ต่อไปต้องเติบใหญ่เป็นยอดพทู ที่ทำให้ผู้คนหลงไหลอย่างแน่นอน รอบกายของดรุณีน้อยผู้นี้ โอบล้อมไปด้วยกลิ่นอายแห่งความเยือกเย็นบางอย่าง ที่ยากจะอธิบาย นางเพียงแค่ยืนนิ่ง ด้วยท่าทางสงบเงียบ แต่กลับให้ความรู้สึกแปลกประหลาด และไม่อาจข่มลงได้ ชายชราเองก็ขมวดคิ้วมุ่น ข้างกายสาวน้อยคนนี้ มีสองสาวใช้คอยติดตาม หรือว่าจะเป็นคุณหนูตระกูลผู้ดี แต่ว่าการแต่งกายช่างธรรมดาเสียเหลือเกิน แต่หากจะบอกว่าเป็นบุตรสาวชาวบ้านทั่วไปก็ไม่ใช่อีกเช่นกัน ท่วงท่าอันสง่างามเช่นนี้ ย่อมไม่ใช่บุตรสาวที่ถูกคนธรรมดาเลี้ยงดูมาเป็นแน่ เจียงหลวนยืนอย่างสงบนิ่ง เด็กหญิงอีกด้านกลับส่งเสียงร้องไห้โฮขึ้นมาดังลั่น พลางสะอึกสะอื้น ข้าไม่ได้ทำ ข้าไม่ได้ขโมยเงิน ท่านแม่ ข้าไม่ได้ขโมยเงิน ท่ามกลางฝูงชน พลันมีสตรีนางหนึ่ง ใส่ชุดสั้นลายดอก ก้าวออกมาข้างหน้า แล้วเข้าไปกอดเด็กน้อยคนนั้นเอาไว้ พลางจ้องมองชายชรากับเจียงหรวนอย่างเกรี้ยวกราด ก่อนจะส่งเสียงดังโวยวาย
พวกเจ้าจะเอาอย่างไรกับลูกเชี่ยวเจียวของข้า ทำตัวเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็ก ไม่รู้จักอับอายบ้างหรือ
เน้นคำว่าเด็กมาพร้อมกับน้ำตาอีกแล้ว เหลียนเชี่ยวอดรนทนไม่ไหว ไม่รอให้เจียงหรวนกล่าววาจา ก็ชิงพูดออกหน้ารับแทนเจ้านาย
ท่านป้ากล่าวผิดถนัดเสียแล้ว คุณหนูของข้าเพียงแต่เอ่ยปอบผู้อาวุโสเท่านั้น มีคำกล่าวใดที่รังแกบุตรสาวของเจ้า ผู้คนตรงนี้ล้วนได้ยินกันทั่วว่าคุณหนูของข้าใช้วาจาด่าทอหรือไม่ แล้วที่ว่าผู้ใหญ่รังแกเด็ก ข้าเองยังมองไม่ออกว่าคุณหนูของพวกเราจะโตไปกว่าบุตรสาวของเจ้าสักกี่มากน้อย มากล่าวหากันเช่นนี้ ใครรังแกใครกันแน่เล่า
สตรีวัยกลางคนตะลึงงัน คิดไม่ถึงว่าเหลียนเชี่ยวที่ดูท่าทางอ่อนด้อย เวลายอกย้อนกลับรวดเร็วรุนแรง เสียงดังเพียงนี้ จนนางไม่รู้จะตอบกลับอย่างไร กระทั่งได้สติขึ้นมา จึงเริ่มแสดงอาการโกรธเกรี้ยว ขณะที่กำลังจะเอ่ยปากโต้เถียง ก็ถูกเจียงหรวนขัดจังหวะขึ้นเสียก่อน ใครจะรังแกใครนั้นไม่สำคัญ สำคัญที่สุดคือเรื่องเงินมิใช่หรือ สตรีนางนั้นค้อนขวับ ก่อนจะดึงบุตรสาวเข้าไปกอดไว้ในอ้อมอก แล้วกล่าวออกมาอย่างโกรธเคือง
เชี่ยวเจี๋ยลูกข้าขโมยของใครไม่เป็น เงินนี้เมื่อเช้าข้าเป็นคนให้นางเองกับมือ
เงินตั้งมากมาย แต่ท่านป้ากลับไว้ใจมอบให้บุตรสาวตัวน้อย อายุเพียงไม่กี่ขวบปี เก็บรักษา ทำให้ข้านับถือยิ่งนัก เจียงหรวนกล่าวเสียงเรียบ แต่กลับเน้นเสียง ตัวน้อยอายุเพียงไม่กี่ขวบปี ให้ดังขึ้น คล้ายไม่เจตนา ผู้คนที่รายล้อมพลันหัวเราะเสียงดัง หญิงวัยกลางคนผู้นั้น เมื่อครู่บอกว่าบุตรสาวของตนอายุยังน้อย ทว่ากลับมอบเงินให้จำนวนมากมายเพียงนั้น ช่างอธิบายได้ยากเสียจริง
ข้าสั่งให้นางออกมาซื้อของ
มารดาของเด็กสาวกล่าวต่ออย่างขุ่นเคือง ท่านป้าใช้ลูกสาวซื้อหาสิ่งใดหรือ เงินตั้งมากมาย หากว่าซื้อของมากเช่นนั้น เชี่ยวเจี๋ยของท่านจะขนไหวหรือ เสียงหัวเราะของผู้คนที่อยู่รายล้อมดังขึ้นอีกครั้ง หญิงวัยกลางคนโกรธจัด
เจ้ามายุ่งกับเรื่องของพวกข้าทำไม ข้าเองก็มีข้าวของที่ต้องการจะหาซื้อ ข้าก็บอกแล้วอย่างไรว่านี่เป็นเงินที่ข้ามอบให้ลูกเชี่ยวเจี๋ย ตาเฒ่าคนนี้หาว่าเป็นเงินของเขา เจ้ามีพยานหลักฐานหรือไม่เล่า
ชาวบ้านที่มามุงดูรอฟังคำตอบ แต่ไม่มีใครคิดจะพูดสิ่งใด อันที่จริงเรื่องนี้แต่ละคนต่างก็คาดเดาที่มาที่ไปได้หมดแล้ว กลับไม่มีผู้ใดยอมออกหน้าช่วยเหลือชายชราผู้นั้น
พวกเจ้า มันเป็นกลุ่มโจร เป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋น เป็นพวกจิ้งจอกชัดๆ
ตาเฒ่ากระทืบเท้าด้วยความโกรธเกรี้ยวสบถออกมาพรวดเดียวไม่หยุด ทว่าถ้อยคำพรุสวาทของเขามิได้สะเทือนไปถึงกลุ่มคนที่อยู่รอบกายเลยแม้แต่น้อย ผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องโกรธขึง เจียงหรวนกล่าว ชายชราหันไปทางเจียงหรวน คิ้วยังคงขมวดแน่น
แม่นางน้อย ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องมาลำบากไปด้วย คนพวกนี้ปกปิดความผิดของตน ข้าต้องการสู้กับพวกมันสักตั้ง วันนี้เจ้ายื่นมือเข้าช่วยข้า ข้าเองก็ซึ้งใจ แต่ว่าตัวเจ้ายังเป็นเด็กไร้เดียงสา รู้รักษาตัวเองให้รอดไว้ก่อนจะดีกว่า
ตาเฒ่านี่ช่างไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ คุณหนูของข้าช่วยเจ้ายังไม่รู้จักขอบคุณ เหลียนเชี่ยวได้ฟังคำพูดเขาก็โกรธจัดจึงกล่าวว่าเสียงดัง เหลียนเชี่ยว เจียงหรวนปรามสาวใช้ แล้วเอ่ยว่า ผู้อาวุโสแน่ใจได้อย่างไร ว่าข้าไม่สามารถรักษาตัวเองรอด
หรือว่าเจ้ายังมีหนทาง
ชายชราเอ่ยถามเสียงสูง บรรดาผู้คนตรงนั้นต่างจ้องมองมายังนางอีกครั้ง ท่านผู้อาวุโส ช่วยเล่าให้ข้าฟังทีเถิด ว่าเงินของท่านหายไปได้อย่างไร เจียงหรวนกล่าว ข้าไม่ได้ขโมยเงินเขา ข้าไม่ได้ขโมยเงินเขา เด็กหญิงผู้ถูกกล่าวหา จู่ๆก็ร้องเสียงดังลั่น พร้อมปล่อยโฮออกมาอีก หุบปาก เจียงหรวนมองดูเด็กน้อยเชี่ยวเจี๋ยตัวดี ที่อยู่ในอ้อมกอดของหญิงวัยกลางคน เชี่ยวเจี๋ยเห็นสายตาเย็นยะเยือกที่มองมา ก็ให้รู้สึกหนาวสะท้าน จึงหยุดปากทันที แล้วหันไปซุกกายอยู่ในอกของหญิงซึ่งอ้างตนว่าเป็นมารดา ผู้คนต่างพากันรู้สึกประหลาดใจ ในขณะที่ชายชราเองก็เริ่มลำดับเหตุการณ์
วันนี้ข้าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก ข้าเดินไปนั่งกินขนมเบื้องทอดตรงมุมถนนเรียบร้อยแล้ว ก็หยิบเหรียญในถุงออกมาจ่ายเงิน พอเดินออกมาจากร้านได้สักระยะหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามีคนมาเดินชน เมื่อมองดูก็เห็นว่าเป็นเด็กหญิงตัวน้อยผู้นี้ ข้ารู้สึกสังหรณ์ใจ จึงก้มลงมองถุงเงิน ก็พบว่าถุงเงินได้หายไปแล้ว ข้าจึงจับเด็กคนนี้เอาไว้ ก่อนจะพบว่าเงินของข้าอยู่ที่เด็กนี่จริงๆ โดนแว้งกัดเช่นนี้ ช่างน่าเจ็บใจนัก
กล่าวจบก็จ้องไปยังเด็กน้อย ที่กำลังร้องไห้น้ำตาอาบแก้มผู้นั้น ร้านขายขนมเบื้องทอดอยู่ที่ใด เจียงหร่วนเอ่ยถาม
ร้านของข้าเอง
ชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ ผิวกายคล้ำเข้ม ก้าวออกมา เขาเกาหัวแกรกๆ สายตากอกกิ้งไปมา แล้วกล่าวว่า
คนที่มาซื้อขนมเบื้องของข้า มีมากมาย ข้าก็จำไม่ได้แล้ว
ผู้คนในถนนฝั่งประจิมต่างแล้งน้ำใจ คำกล่าวเช่นนี้ ชัดเจนแล้วว่าเจ้าของร้านขนมไม่คิดจะยื่นมือมาช่วยแน่ เด็กหญิงกับสตรีวัยกลางคนเห็นดังนั้น ก็ทำท่าดีอกดีใจ หันไปมองเจียงหร่วน ด้วยคิดว่านางคงไม่อาจงัดลูกไม้ใดออกมาจัดการได้อีก ในเมื่อทั้งสองฝ่าย ต่างก็เชื่อมั่นว่าตนถูก เจียงหร่วนกล่าวเบาๆ เช่นนั้น ก็ต้องถามเหรียญเงินแล้วกระมัง ถามเหรียญเงิน เหรียญจะพูดได้อย่างไร คำกล่าวนี้ เอ่ยออกมาได้น่าสนใจยิ่งนัก ผู้คนตรงนั้นต่างพากันหันไปพูดคุยซุบซิบกัน ชายชราเองก็หันมามองเจียงหร่วนอย่างงุนงง ไปจือกับเหลียนเซี่ยวต่างมองหน้ากัน คิดไม่ออกว่าคุณหนูของตนจะทำสิ่งใด ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ